มาถึงจุดที่สอนพี่กันเลยถ่ายรูปแล้วหนึ่งนะคะ แอดบอกเลยว่าแอดแยกไม่ออกแล้วคนไหนคือของจริงของแท้กันแน่นะคะนี่น่ารักมากนะคะน้องลิสกับแฟนคลับ แต่ที่ให้ดูคือช็อตนี้ค่ะช็อตที่พี่กันเลยของเราลงไปคำนับน้องเลยนะ ก็คือเราเข้าใจนะคะ เวลาที่เราแบบรักใครคลั่งใครมากๆแล้วก็คือแบบว้าวแบบ my world ของฉันคือโลกทั้งใบอะไรแบบนี้นะคะ คือน้องก็ร้องเอาแบบโอ้ตกใจเลย แล้วก็ไปประคองนะ พี่สาวของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอ้โห นับถือใจพี่เขาแค่ชุดก็กินขาดแล้วนะ ออกจากบ้านมาแล้วมาหาน้องก็คือแบบใช่เลย ต้องมางาน Lisa คนเดียวเท่านั้นใช่เลยนะคะ แต่งตัวแบบนี้นะคะ คือนี่ความเป็นมีมารยาทถ่อมตนของน้องนะคะ ไม่ว่าจะดังแค่ไหนแล้วก็แบบทุกคนก็คือแบบ ถ้าเห็นน้องเป็นไอดอลก็คือเขาแบบเขารักมากเขา crazy มากจริงๆนะ เป็นผู้นำชีวิตในทุกด้านอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีคลิปนี้แล้วนะคะ ที่ออกมาล่าสุดเนาะกับน้องที่ไปพูดคุยนะคะ แล้วก็เปิดแบบ เรียกว่าเปิดอัลบั้มใหม่อย่างนี้เลยก็ว่าได้อย่างเป็นทางการนะ พูดคุยจุกจิกจุกจิกนะคะ มีการโชว์เพลงปล่อยเพลง เต้นกันฮอลระเบิดเลยกับแฟนๆนะคะ มีหลายเพลงที่ร้องให้ฟังแรปให้ฟังแล้วบอกด้วยว่าอาจจะมี MV นะจ๊ะ แล้วหนึ่งในนั้นที่มี MV แน่นอนแล้ว ตอนแรกแอมนึกว่าแบบว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่านะฮาร์ลีควินภาคใหม่มาแน่นอนนะคะ นั่นก็คือเพลงที่เป็นแบบเขาเรียกว่าดาวเด่น เพลงดาวเด่นของน้องเลยในบั้มนี้นะคะ ก็คือ Fuck Up the World นั่นเองนะคะ ที่มีการแรปร่วมกับ Future นะคะ เจ้าของ 2,000 ล้านวิวคนนั้นนั่นแหละ ก็ออกมาเป็นเพลงนี้นะคะ และแอปบอกเลยว่าทำถึงทำเกิน ขยันเซอร์ไพรส์ทุกคนมากนะคะ คือเนี่ยด้วยความที่น้องเป็นไอดอลเป็นไอคอนของทุกอย่างบนโลกหล้าแล้วนะคะ การจะทำอะไรแต่ละทีมันต้องใหม่ใบแบบใหม่กริบใหม่ลืม คือลืมในที่นี้คือแบบ คิดไม่ถึงอะคิดไม่ถึงว่าน้องจะมาแนวเนี้ย คือมันสุดมันหลุดโลกจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้แอดไปดูแบบคอมเมนต์นะของฝรั่งสายอินเตอร์นี่เขาชอบมาก เขาบอกว่ามันต้องแบบนี้สิ คือมันทำอะไรอ่ะ มันต้องแบบตีกรอบให้แตกนะคะ แล้วน้องก็ก้าวออกมา เป็นอีกครั้งที่น้องแบบหลุดจริงๆ นอกจากจะในเพลงนี้จะสติหลุดแล้วนะคะ เพลงนี้ยังหลุดโลกอีกต่างหาก แล้วก็มีความเป็นอินเตอร์คือสูงมาก พล็อตเล่าก็จะเหมือนหนังที่แอดชอบดูเลย <laughs> ก็คือถูกจับตัวไปฟั่นเฟือน แต่ก็ต้องมีปมหลังว่าเกิดอะไรขึ้นฉันบ้าไปแล้ว นักโทษคนนี้อยู่ในห้องนี้ซึ่งแบบไม่มีใครกล้าเข้ามาดูอาการของชีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ บรรดาฝรั่งทั้งหลาย ซึ่งอาจจะเป็นคุณหมอเป็นนักวิจัยอะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือเปิดช่องเล็กๆ เพื่อดูว่า เฮ้ย เนี่ย อันเนี้ยชีคนนี้อาการเธอน่ากลัวนะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเพลงมันก็จะแบบคลั่งมาก crazy สุดๆนะคะ ก็เลยทำให้ MV เนี่ยมันต้องทำถึงทำเกินแบบนี้ จนหลายคนก็ถามว่าออกมาเมื่อไหร่ยังไงจะดูแล้ว คือวันศุกร์พรุ่งนี้แน่แล้วนะคะ เพลงน้องจะปล่อยออกมาทั้งบั้มนะ แต่ MV เนี่ยก็น่าจะทยอยออกมา เพราะว่าไม่ได้มี MV ทุกเพลง แต่จาก 10 กว่าเพลงเนี่ย MV ก็ปาเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว ซึ่งน้องเนี่ยทุ่มทุนกับทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่collab ด้วย ทั้งทำ MV ทั้งทำเพลงนะ ทั้งจ้างแบบนักแต่งเพลงมือดีอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห ก็คือสุดทุกทางจริงๆ ซึ่งรายละเอียดในห้องรักษานะคะ ผู้ป่วยของเราอาการหนักด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราตอนนี้กำลังอาการหนักตามชีไปจริงๆ เพราะว่าคลั่งค่ะคลั่งรักนะคะ แบบ คือมันโดนทุกเพลงอ่ะ แล้วเราภูมิใจในตัวน้องมากเลยนะคะ ผนังด้านหลังค่ะ ก็จะมีเขียนทั้งว่าวิซี่นะคะวิซี่คือตัวของน้องเนาะ แล้วก็มีคำว่า alter ego ด้วยนะคะทุกคน เป็นทั้งตัวเล็กด้วยอะตัวเล็กแบบพี่แอดจิ้มจิ้มจิ้มให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นตัวใหญ่ด้วยเขียนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคำมากเลย เออ มีใครอ่านคำไหนออกอีกนะ มาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะคะ ชอบมากหลอนมากนะ สาวชุดแดงของเราถุงมือแดงนะคะ รวมไปถึงเสื้อนี่คือลายเดียวกับกลืนกับวอลไปเลย <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวคงมีแบบ costume คนออกแบบอะไรนะคะ ออกมาเล่า inspire ของน้องให้ฟังอีกอย่างแน่นอน รวมไปถึงตอนนี้แอดรอน้องแล้วว่าน้องจะเป็นคนเล่าว่า MV เพลงเนี้ยมันเกิดจากอะไรยังไงนะคะ แล้วทำไมมันต้องแบบ หลุดโลกแบบเหมือนกับชื่อเพลงได้ขนาดนี้คือทำเกินละ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าทำถึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แน่นอนพรุ่งนี้เกียมหวีดกันให้สติหลุดสมองหลุดกันไปเลยนะคะ ให้สมกับเพลงของน้องเนาะวันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ